สวัสดีครับก็ COOKKIMAO ครับผมวันนี้ก็จะมาทำเมนูหมูกระจกครับผมที่จะไปผวนนะชื่อถ้าผวนนี่เป็นเรื่องเลยนะติดเหลืองนะอย่าไปหมกนะมันเหม็นนะ <laughs> นี่ครับง่ายๆเลยคือความจริงอ่ะคือไปดูคลิปไอพี่ญาคนรุมมาที่ตลาดดินแดงที่เขาดังๆเลยอ่ะ อยากกินมากแต่ไม่มีทางไม่มีวันตื่นทันแน่นอนเปิดอะไรตี 4ไม่ไหวเลยเอาสูตรเขามาทำเองดีกว่า มาครับนี่เอาสูตรเขามานะบอกเลยไม่ได้คิดเองผมไม่เคยทำไอเมนูเนี้ยหมูกระจกอ่ะ นี่ครับมันหมู นะมันหมูแข็งเนี่ยคุณก็มาสไลด์บางๆหน่อย นี่ผมใช้ประมาณโลนึงนะ ผงปรุงรส5 กรัมใส่ไปเลย โลนึงไงโลนึงอันนี้ผมหาสูตรของมิยามานะอะไรอย่างเงี้ยชูรสประมาณ 2.5 กรัม เกลือประมาณ 2.5 กรัมเหมือนกัน ผมอะไปซื้อพี่ยาไม่ไหว เช้าเกินโอ้โหยังไม่ทันสั่งเลย <laughs> ยังบางวันพี่ยาเปิดแล้วผมยังแบบ เก๊กฮวยยังทำงานอยู่เลย <laughs> แล้วก็น้ำตาลนะครับ 2.5 กรัมเหมือนกัน พริกไทยพี่ยาไม่ได้ใส่นะแต่ผมว่าผมเวลากินหมูทอดผมอยากได้กลิ่นพริกไทยนิดนึงขอแปลงสูตรนิดนึง ผมก็ใส่โรยๆเฉยอะ แป้งข้าวเจ้านะ100 กรัม หมูโลนึงนะ500 กรัมโอ้โหแป้งเยอะเหมือนกันว่ะ <laughs> แล้วก็น้ำครับ120 กรัม ใส่ไปเลย โอเค ลองดู ขยำเลยครับขยำ นี่เฮ้ยขับใครขับคาว่ะ เหมือนอยู่เหมือนที่ผมดูคลิปอยู่ คล้ายๆคล้ายๆอยากกินหลายวันแล้ว ทำเองซะเลย <laughs> ตื่นไม่ทัน <laughs> เท่าที่ผมดูเขาบอกให้ทิ้งไว้หรือเปล่า วะ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันเอาว่าผมไม่ทิ้งไหมผมทอดเลยแล้วกัน หิวแล้ว <laughs> ดูดิ ก็คือไขมันกับคาร์โบไฮเดรต ไม่มีโปรตีนไม่มีไฟเบอร์ไม่มีอะไรทั้งนั้น <laughs> กูน่าจะอยู่อีกไม่นาน <laughs> โควิดยิ่งแรงๆอยู่นะคนอ้วนใช่ไหม ไม่นะมันไม่ทำแล้วว่ะไม่เอาแล้ว <laughs> ไหนไหนไหนแล้วเอาทั้งหน่อยแล้วกัน <laughs> นี่ครับก็ลงไปเลย ผมว่าได้แล้วลงไปเลย เขาบอกให้ลงไปก่อนนะครับเราค่อยมาขยำ นี่ผมทอดไฟกลางๆนะ ตายตายเมนูนี้ตายเลย มาแน่ๆความดันหัวใจ เขาเรียกว่าอะไรอะหล่อที่สุดใน3โลก ความดันหัวใจเบาหวาน <laughs> ไม่แล้วนานๆเรากินทีโอเคนะ แต่คุณอย่าเชื่อผมเลยเพราะอะไรรู้ไหม มันจะตัวเท่าผมมาสิ ไม่ <laughs> เป็นไรกับแก้มนานๆที สงสัยแน่ๆอะไรวางไว้ <laughs> ต้องบอกก่อนมันไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับพอดีว่าเป็นพี่ที่รู้จักเนี่ยส่งมาให้ทาน ต้องบอกก่อนผมเป็นคนไม่ถนัดขนมนะเห็นอ้วนๆขนาดนี้นะแต่แบบผมไม่ค่อยกินขนมเลย คือหนักไปทางแอลกอฮอล์กับแก้ม <laughs> แต่ว่ามีตัวหนึ่งเขามีคือแบรนด์เนี้ย Jill and Jane เนี่ย Jill and Jane ใช่ไหม ดังนะ เขาดังเรื่องไอ้นี่มากเลยกรอบเค็มเขาอะ เนี่ย ผมแกะกินแล้วกินไปแล้วเมื่อกี้ ก็คืออร่อยในแบบกรอบเค็มอะ ครับแต่ที่ผมกินแล้วประทับใจคืออันนี้ เนี่ย คองแคงอบกรอบ อบกรอบ <laughs> อะไรวะกูลิ้นไม่เหลือแล้วมั้งเนี่ย <laughs> รสชีสเนี่ยอันนี้อร่อยมากเลย กินเพลินเลยอะเหมือนกับแก้มเลย <laughs> เนี่ยคุณฟังเสียงนะ อันนี้อร่อย คุณลองมาซื้อกินดูนะ อ่ะให้ดูเบอร์ นี่ ที่เป็นเจน โอเคเลยครับ ให้ผมแนะนำนะผมชอบอันนี้ เนี่ยหมูเริ่มลอยแล้วเห็นไหม ทอดไฟกลางไปเรื่อยนะ เฮ้ยเริ่มเหมือนแล้ววะเริ่มเหมือนที่ร้านแล้ววะ แต่เดี๋ยวลอยแป๊บนึงผมว่า รู้สึกได้ถึงความกรอบนะ
สีไม่ค่อยขึ้นเพราะว่า
อะไรนะครับ
สีไม่ค่อยขึ้นเพราะ
สีไม่ขึ้นเพราะอะไรครับผมใช้น้ำมันใหม่ร้านผมอะ <laughs> หยอกหยอก พอถึงเวลาลูกค้ามาบอกเอ้ยไม่ใช่นะ <laughs> สอง นี่ครับพอคุณรู้สึกว่ามันแห้งแล้วนะผมก็เร่งไฟเหมือนเดิมนะ เร่งไฟให้มันไล่น้ำมันนิดนึงนะ ไล่น้ำมันอะไรนี่มันหมู <laughs> อย่างน้อยก็ไม่ให้อมน้ำมันนะเร่งไฟนิดนึง สีมันจะเพิ่มขึ้นได้ดูดิ เนี่ยเห็นไหมเรียบร้อยแล้ว โอ้โหน่ากินเหมือนกันเนี่ย ดูดิ ตายแล้วกูโอเคครับคุณดูโอ้โห ดูเสียงนะ กรอบมาก สูตรวิทยาโอเคจริงครับผมบอกเลย confirm เดี๋ยวชิมให้ดูนะว่ากรอบแค่ไหน ฟังเสียง กรอบสุดๆ ฟังเสียงอีกทีนะ สุดยอดเลยครับ นับถือครับพี่ยาครับ มันออกเค็มๆแปร่มๆนะ คืออร่อยแล้วอะอย่างเงี้ยกินกับน้ำพริกอะจบแล้ว มาครับ แต่ผมว่านะมันต้องกินข้าวเหนียวเช้าอย่างเงี้ยมันออกเค็มๆแปร่มๆนะ มาครับ โอ้โหดู จิ้มหน่อย ปั๊บ <laughs> สุดยอดไปครับ ถูกใจ ยอด เลยครับ ทำได้ก็ดีครับทำไม่ได้ไปร้านพี่ญาครับ <laughs> ร้านผมไม่มีนะอันนี้ทำตามเขาเฉยๆอยากกิน เสียดายอย่างเดียววันนี้ ไม่มีรสชาติของความเผ็ดเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับ ยังไงเก๊กฮวยก็อาจจะช่วยได้ <laughs> ยาแผ่วยาแผ่ว <laughs> ไปครับ ชื่นใจจริงๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ ช่วงนี้เหมือนเดิมครับโควิดยังไงเพื่อนๆดูแลตัวเองกันนะครับอย่าออกไปไหนเลย เป็นไปได้ก็สั่งเดลิเวอรี่กันนะครับร้านผม เจอกันครับ